ปะ ครับ ล่าสุดแก้วตาจะพังคอกไปแล้วครับ เขากำลังใช้ความพยายามในการแกะไม้ออกครับ เขาจริงครับ อุ้ย และเขาก็ทำสำเร็จ คือเขาสามารถแกะไม้ออกได้ครับ เขาเป็นหนูน้อยที่มีความพยายามสูงมากนะครับผม พยายามที่จะแกะไม้ออก อ้าว <laughs> ก็เล่นไม้แรงนะครับ ดูความสามารถของเขาครับเขาสามารถแกะไม้ออกได้ เอ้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 แทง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 ไปไหม ปะ ปะเร็ว เสร็จ เสร็จแล้วครับ เรียกไม้มาแล้ว ไม่ให้เล่นแล้ว โอ้ยไปอีกครับ พยายามจะแงะอันใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวแก้วตาก็จะพยายามแกะอันใหม่อีกแล้วไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ดูเขาดูเขาดูเขาหมั่นไส้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นมากเลยครับเก่งขึ้น เดี๋ยวนี้รู้จักแกะไม้ด้วย จ้าเอนุ่นหัวโผล่มาแล้วหก เอา เอา ไม้ชิ้นเล็กๆเขาก็แกะ ออกมาได้นะครับ ชิ้น ขนาดว่าพ่อก็ยึดไว้อย่างดีครับ พอออกมา มีความพยายามสูงมาก แก้วทำไร น้องแก้ว ไปไหนนี่ไปไหนนี่จะไปไหนต่อจะไปไหนต่อ ดูมือครับซนครับ เออาจจะแกะไม้ออกอย่างเดียวนะครับ ถ้าแกะได้หนูจะไปไหนเนี่ยหนูจะกระโดดคอกออกไปเลยบอนี่ ตาใสแล้วครับ ตาใสแก้วแววแก้วตา ดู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 จะแกะไม้แล้วจะแกะไม้แล้วครับ นี่มืองวงน้อยๆนี่เขาเร็วครับดึงมีแรงมากด้วยงวงเล็กๆเขานี่ ดึงไม้ออกมางัด ยังไงแป๊บเดียวได้ละ แกเล่นอะไรแก้วแกอยากเล่นอะไรนี่ ขึ้นก่อนมาเร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว ดูรถแม่มาแล้วรถแม่มาแล้วรถรถแม่รถแม่แล้วเร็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 ว ขึ้นก่อนมาเร็ว อ่าได้ยินเสียงแม่ครับ ได้ยินเสียงรถปิกอัพแม่มา ได้ยินเสียงรถปิกอัพแม่มานี่เร็วมากเลยครับนี่คุณพ่อมาพอดีครับ ขึ้นเร็วขึ้นก่อนไหมสูง ได้ยินเสียงรถคุณพ่อมานี่ร้องหาเลยครับ ตาสวย ดูตาโตด้วยตามตาโตด้วย เอ็นรถพอมากครับห้องงานเลย พอนมมาให้ลูกสาวพออ่ะ นมมาให้เขาอ่ะเขา นมกล้วยวิตามินนะเอามา รถพอมากบางหนึ่งเขาห้องเลยวูกเลยเขาอ่ะ พอเขามาดิ
แก้ว ไหนพี่แม็กนอนตื่นสายเฮ็ดจังไหนเร็ว
วันนั้น
พี่แม็กนอนตื่นสายเฮ็ดจังไหน
นะ
เอิ้นพี่แม็กนะ
มึงแม่เขาก็ตีลูกเขา
เอ๊ะพี่แม็กอยากนอนตื่นสายบอกไปโรงเรียนยัง
แม่เขาก็ตีลูกเขา
เอ้าพอให้รางวัลเอ้ยเก่งแต่ว่า
ลูกเขาก็ตีมันเลย นาฬิกาปลุกส่วนตัวครับผมมีแก้วตาปลุกเลยครับเคาะบ้านเลยครับ ดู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 งวงน้อยๆเขา
กล้วยกับบะซุกลูกเอ้ย
ฮะ
กล้วยบะซุก บะท่าน มาละ ไหนไหนทบทวนความจำเบิ้ง แก หนูอันนี้อะไร
บอล
ลูกบอลแมนบอไปเก็บไม้พอนะเด้อ ไปเก็บลูกบอลไม้พอก่อน เอาลูกบอลเด้อลูกเด้อ ลูกบอลหนูไปบ่ถึงลูกบอล
ไปสิไปเล่นใหม่ไปบ่ลูกบอล แม่แม่ชายก็มาขออย่างนี้
เอาลูกบอลมาลูกลูกบอลแม่ แก้ว แก้ว หิ ลูกบอลลูกบอลลูกบอลแล้ว
อ่ะพอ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 เบิ่งเดือนชายเคาะลูกเขาพอแล้ว
ไปเกาะลูกกันยัง
ไอ้ลูกเคาะตามนี่เคาะ
ลูกบอลก่อนลูกบอลก่อน ไปเอาลูกบอลมาให้พ่อก่อนไปอุ้ยมาแล้วอุ้ยเมื่อยแล้ว
เนี่ย เบิ่งเคาะลูกนี่แน่ แน่แน่ไอ้ลูกก็สิไป เออลูก
ไปเอาลูกบอลมาให้พ่อก่อน ลูกบอลแม่
ตีดากลูกอีกมันก็ตีดากลูก นี่น่ะแม่ลูกเขาสิตีกันแล้ว เออเออ
เอาล่ะ คนงาน ได้ยินบ่ ไปเอาลูกบอลมาให้พ่อกันเร็วลูกบอล ลูกบอลไหมลูกบอลไหม ไปเอาลูกบอลมา
แม่เขาก็ไปขอลูกเขาน่ะ
ไปเอาลูกบอลก่อน
จะได้แม่คือไปขอลูก
ไปตีลูกกันอย่างนะไปตีลูกกันอย่างนะคุณงาน
ใครลูกเขาขอปันได้ดิขอตามลูกเถอะ
บอกไปเอาสามกินเลย พี่นกก็ห้องแงกๆนะคุณ
ไห่ต้นหนึ่งยังเหลืออีกสามโต้สี่โต้ มันก็แล่นน้ำแล้วพอ เขาแล่นน้ำพอแล้ว
มีแต่กล้วยดิบนะเอากินหลายอย่ากินหลาย
หัวหัว
กินน้อยๆ
ตาโต้ขนาดเบิ่งตาโต้ตาตื่นน่ะ ตาเขาโต้ปั้นไข่ไก่เลย คือจังแม่เขา ไม่แงะใหม่พอออกอันหนึ่งอ่ะ
ไป
แกตา เราสิปีนขอกออกบ่เขาแงะใหม่ออก เราสิออกไปเล่นแล้ว เบิ่ง
อยากออกบ่ได้ออกด้น
คือจากเจ้าของตัวน้อยเนาะคือจังสิออกได้เนาะ อันตัวน้อยๆคือแต่ก่อนก็บ่ได้ว่าเราก็ออกได้อยู่แต่ เบิ่งตัวเจ้าของนั่นสิเอาจังไดออกนั่นฮะ ออกได้แค่หัว บ่ได้ออกได้ล่ะ
หาวิธีออกหาวิธีออก
อ๋อดันดันเร็ว ออกบ่ได้ไอ้นั่น
มีแต่กล้วยดิบนะฮะ ไปโง่บ่
ไปอีกแล้ว <laughs> ไอ้ของแค่นี้ พอเบิ่งเขาอยากกินแห้ง พอเบิ่งเขาอยากกินแห้งก็แล่นไปแล่นมา เขาเฮือนอีกแน่แน่เขาขนาด เอาขออีกเอาเอา แน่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  เดี๋ยว แกตายอยากกินแล้วครับอยากกินแล้วเห็นพ่อจะเอามาให้กินครับ ทำทำทุกวิธีทางแล้วอยากกินแล้วดูเขา วิ่งเล่นปีนถ้ากระโดดออกมาได้คงกระโดดออกมาแล้วครับ ดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาอยากกินแล้วครับ เดี๋ยวเราคุณพ่อไปเอากล้วยมาก่อนครับ ได้ยัง
นี่กำลัง
มึงมึงบิดซ้ายบิดขวาแล้วนั่น นั่น นั่น สิปีนออกแล้ว อ๋อ
เป๊ะตาเป๊ะ ไปเอาลูกบอลให้พ่อไปล้างก้อนไปยังเยอะลูกบอลแม่ลูกบอลแม่ ลูกบอล ลูกบอลแม่ คำใหญ่เลย
แซ่บ แซ่บแห้ง
มองจะให้แม่น้ำ บอดีเบาๆเลย ตกยากเลย เนาะ เนาะ วานหน่อยๆก็ดื้อแต่ เอ้ยขึ้นสูงแท้ ให้แม่น้ำ อย่าตามมา ก็ง่ายทวน
<laughs> กายกรรมอีหลีเลย
พอละพอละหมดละ
เอ้ยเจ้ากล้อง อืมอืม ไปแลนมากเอาเคาะเคาะเร็ว ลบก่อนเนี่ย อ๋อหลังเลี้ยว ตกนั่นตกตกแต่แท้ มันบ่บ่หูต่ำหูสูงบ่หูย่านเจ็บย่านหยังเลย ครับผม
ไหนลองลองเอิ้นพี่แม็กอีกสักหนึ่งเบิ้งอ่ะ
เอ้า <laughs>
อ่ามามามารับรางวัลลูกรับรางวัลรับรางวัลรับรางวัล คือดื้อแต่ไผสอนนี่หืม แก้วตา หืม หืม
พ่อสอน
ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย หอมแก้ม บ่หอม เอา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  ให้แม่กินน้ำ เอาละ เฮ้ยเฮ้ย แต่เบิ่งเวลาเขาสะบัดคือกันกับแม่กับลูกเขาคือกันได้เขาเห็น
อืม เลียนแบบกันมาเลย เอา ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดสวัสดีกันไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับชายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้าเร็ว จ้าเร็ว
จ้า จ้าจ้าเสียงจ้า อืม
สวัสดีกันไปก่อนนะครับ ก็ไปแล้วครับผม
ครับสวัสดีครับ